ในคลิปนี้นะครับจะบอกทั้งรายละเอียดส่วนผสม และขั้นตอนวิธีการทำอย่างละเอียดอีกด้วยนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Bluemocha ของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเตรียมใบชากันก่อนเลย และนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของชาไทยไม่แต่งสี ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสินค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะครับ ใครยังไม่มีรีบหาช็อปกันได้แล้วนะครับ ใบชาตัวนี้นะครับ เราทำมาเป็นใบชาบดหยาบ เป็นใบชาที่สามารถใช้ได้กับทุกเครื่องชงเลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีเครื่องชง moka pot เครื่องชง machine นะครับ หม้อต้มหรือว่าเป็นการต้มการแช่นะครับ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย พอเราตวงใบชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเตรียมน้ำขั้นตอนนี้นะครับ เราจะนำน้ำเปล่าไปต้มนะครับ เราจะต้มทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นปิดฝา แล้วรอน้ำเดือดกันเลยพอน้ำของเราเดือดได้ที่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆปิดเตาได้เลยนะครับ เราจะไม่นำใบชาของเราลงไปต้มนะครับ เพราะว่าน้ำชาของเราจะเกิดรสฝาดรสขมได้นะครับ นำใบชาที่เราตวงไว้ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปได้เลยครับ พอใส่ลงไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆหาช้อนหรือว่ากระบวยทัพพีอะไรก็ได้นะครับ คนให้ทั่วนะครับ เราจะคนให้ใบชาจมน้ำลงไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ใบชาของเราเนี่ยฟูเต็มที่นะครับ บอกเลยว่า สิบ นาทีเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆนะครับสำหรับการแช่ชา พอเราแช่ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมหม้อนะครับ ตะแกรงและก็ผ้าขาวบางนะครับ เราจะมากรองน้ำชากันโดยเราจะวางหม้อลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็นำผ้าขาวบางนะครับ วางลงไปได้เลย วิธีการโดยผ้าขาวบางในสูตรนี้นะครับ ผมจะทบกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้มีความละเอียดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้มั่นใจนะครับ ว่าตะกอนของเราเนี่ยจะไม่หล่นลงไปในน้ำชานะครับ อพอจัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เทน้ำชาของเราลงไปได้เลย ต้องบอกเลยว่าสีที่ได้นะครับ จะเป็นสีออร์แกนิกจากใบชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการเติมสีแต่อย่างใด ขั้นตอนต่อไปนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เราจะพับถุงกรองนะครับ เข้าหากันแบบนี้ หาที่คีบสักอันหนึ่งนะครับ เพื่อรีดน้ำชาออกมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเตรียมน้ำชานะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ มาดูถึงขั้นตอนส่วนผสมนะครับ และในสูตรนี้นะครับ ส่วนผสมที่ใช้เลยเป็นส่วนผสมแรกนะครับ นั่นก็คือครีมเทียมนั่นเองนะครับ ครีมเทียมนะครับ ผมเลือกใช้ของ Dreamy นะครับ ส่วนผสมต่อไปก็คือครีมเทียมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปได้เลย และส่วนผสมสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือนมสดนั่นเองครับ นมสดนะครับ ผมเลือกใช้ของเมจิ พอใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วนะครับ ก็คนอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าสีสวยน่าดื่มมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มชาไทย แต่รักสุขภาพต้องตัวนี้เลยนะครับ ชาไทยไม่แต่งสี เราจะพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะนำสูตรนี้ไปขายนะครับ แนะนำเลยให้พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ หรือว่าแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนก่อนก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยนำไปขายนะครับ น้ำชาของเราจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ โดยถังที่ผมใช้นะครับ ก็จะจุได้ถึงห้าลิตรเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำเยอะนะครับ แนะนำให้หาซื้อแบบนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ปิดฝาให้สนิทแช่เย็นแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปกรอกใส่ขวดขายนะครับ ผมบอกเลยว่าเรามีขวดแนะนำให้อีกด้วยนะครับ ขวดนี้นะครับก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ก็ได้ หรือว่าจะเป็นออนไลน์ช้อปปิ้งตรงไหนก็ได้นะครับ ขนาดขวดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าให้ใส่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปจนถึง สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยเป็นปริมาณที่พอดีมากๆเลยนะครับ แปะสติกเกอร์น่ารักน่ารักอีกสักอันหนึ่งนะครับ แค่นี้เนี่ยก็ดึงดูดลูกค้าได้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมได้แปะส่วนผสมและวิธีการทำอย่างละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ